เริ่มกันที่เรื่องของไรเดอร์ซึ่งไปมีเรื่องมีราวถูกทหารขู่ว่าจะยิงจนต้องไปหลบหลังแฟนสาวต้นสายปลายเหตุมาจากการขับขี่ปาดแซงกันไปมาพอตรวจสอบแล้วพบว่าเป็นทหารจริงๆค่ะ
มึงก็เป็นอะไร มาเบียดกูตั้งแต่แรกเลย
ไปมึงรีบไป
เอ้า
ไป
ไอ้อยู่ดีมาไล่กูเฉยเลยไปทำไมอ่ะ
อ้าวไอ้แล้วมึงมาแซงเบียดเนี่ย
ก็กูถามว่า กูถามว่าเบียดกูนะ มึงเป็นคนมาเบียดกูนะ
มึงขี่อยู่กลางถนนกูกระพริบไฟใส่มึงมาแซงปาดหน้ากูเนี่ย
กูไม่ปาดมึงเหรอ
มึงเอาไง
เอาสิ
มึงเอาไง
เอาสิ
มึงเอาไง กูบอกว่ามึงรีบไป
หืม
นี่โปรเจกต์เสียงกันสองฝั่งฟังแบบเป็นกลางต้องบอกว่าสองฝ่ายนี่คืออารมณ์ขึ้นฝ่ายไรเดอร์บอกว่าคู่กรณีขี่รถปาดแซงคู่กรณีบอกว่าก็ไรเดอร์ขี่กลางถนนไม่หลบแถมยังไปปาดแซงเขาก่อนเรื่องก็ร้อนขึ้นเรื่อยๆอีกฝ่ายมีการเอาปืนออกมาขู่จะยิงนั่นแหละค่ะสุดท้ายไรเดอร์ก็เลยเลือกที่จะขี่รถจักรยานยนต์ออกจากที่เกิดเหตุบริเวณหน้าร้านขายก๋วยเตี๋ยวตำบลหลักหกอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีไป นายคุ้มคุณบอกว่าคดีนี้เข้าข่ายเป็นความผิดฐานพยายามฆ่าแต่เพราะไม่ใช่ความผิดซึ่งหน้าตำรวจก็เลยรอสืบหาตัวผู้ก่อเหตุก่อนแต่จากการสังเกตของเขาเขาเชื่อว่าคนที่ก่อเหตุเป็นทหารเพราะอะไรไปฟังค่ะ
ลักษณะท่าทางใส่หมวกเหมือนทหารอากาศนะครับ
อืม
ครับผม แล้วก็ดูท่าทางคล่องแคล่วชำนาญการใช้ปืนเพราะว่าเขายืนปืนเล็ง พร้อมที่จะยิงเลย
ท่าทาง
ท่าทางพร้อมยิงเลยครับ
อืม
ชี้อย่างเดียวเลยมั่นมั่นใจคือพร้อมยิงเลยครับ
เขามีอาการมึนเมาไหมเห็นลักษณะ
ไม่แน่ใจครับผม แต่ผมว่าเขาก็น่าจะมีดื่มมาแหละ
ไม่ต้องเดาให้เสียเวลาเพราะล่าสุดตำรวจสภ.ปากคลองรังสิตตามหาตัวเจอแล้วเป็นทหารจริงๆค่ะตอนนี้ประสานหน่วยงานต้นสังกัดแล้วหรือแค่รอนัดให้อีกฝ่ายเข้าให้ปากคำก็จะได้รู้ข้อเท็จจริงกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านี้แล้วตกลงใครปาดแซงใครสุดท้ายจะต้องดำเนินคดีอย่างไรต่อไปค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ